นี้นะคะอือหือ
ครับผม
โอเค แล้วน้องเป่าเปา
โอเค เพราะว่าได้เล่นใช่ไหมคะ โอเค
<laughs> โอเคแสดงว่า 3-4 ปีแล้วเนาะไม่ได้ออกงาน วันนี้
เย็น
เหรอคะตื่นเต้นใช่ไหมคะ แล้ววันนี้
ทราบมามันจะช่วยชะลอเรื่องสายตาสั้นเนี่ยได้ 60ถึง60%นะฮะก็เป็นอะไรที่นวัตกรรมที่ช่วยทำให้เรา ได้ปกป้องสายตาเรามากขึ้นอ่ะคือแต่ก่อนเราไม่มีเนาะแต่ก่อนเราไม่ว่าจะอ่านหนังสือ หรือจะใช้ ดูทีวีนะแต่ก่อนนั้นก็ยังไม่มี iPad อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่มีอะไรที่นวัตกรรมดีๆมาป้องกันสายตาของเรานะก็ขอบคุณโฮย่ามากนะครับขอให้หลานๆลูกๆหลานๆหรือว่าทุกๆคนที่
ค่ะ
อาจจะใช้สายตาเยอะไม่ต้องมาสายตาสั้นตามด้วยครับ
ค่ะ โอเคแล้ววันนี้ถ่ายภาพด้านหน้าเวที ไม่เกิน7 ปีเนาะก็อย่าลืมตรวจค่าสายตากันด้วยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากต้องบอกว่าดวงตาหนึ่งคู่ของเรานี้เราใช้กันไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าโลกสวยๆสุดยอดเลยนะคะ วันนี้ถือว่าเรามาร่วมชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในเด็กนะคะ เอาละค่ะก็ไหนยกมือได้กดไลค์นิดนึงค่ะ press like please thank you เย้สุดยอดไปเลยนะคะรางวัลการันตีมากมายนะคะ เอาละค่ะทุกท่านขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะปรบมือให้กับแขกรับเชิญของเราที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ <laughs> ชอบการยิ้มของน้องเป่าเปามาก จริงใจสุดๆ เห็นฟันครบทุกซี่เลยค่ะลูก ขอ อีกหนึ่งรูปนะคะเอามองกล้องโชว์น้องพึ่งหน่อยค่ะเป่าเปาเป่าเปาอุ้มน้องพึ่งหน่อยแล้วโอเค เก่งมากค่ะ รอยยิ้มที่พี่ประทับใจมาก
อย่างที่บอกไปนะครับยังจำได้อยู่ว่าเป็นสายไฟในไมโครมาเป็นอะไรที่ช่วยชะลอสายตาสั้นในเด็กนะครับอย่างเช่นตอนผมเองเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นนะครับแล้วก็ หลังจากอย่างรวดเร็วนะครับ ภายใน3 ปีเนี่ยสายตาสั้นจาก600เนี่ยกระโดด ไป ง่ายสำหรับเด็กด้วยเช่นเดียวกัน ที่ไอพอเองก็ใช้ ใช่ ใช่ฮะแต่ว่าตีนเขาจะนะ